ตับตับตับ สวัสดีค่ะ มากินก้อยนำกันได้ค่ะมื้อนี้ นี่ได้ก้อยเนื้ออดใจบ่ได้นะคะ อดใจบ่อยู่เนาะ ผักก็มียอดกระถินเนาะค่ะ ผักชีนะคะ สะระแหน่เนาะ แล้วก็ใบอันผักสะไลด์ ต้นหอมหน่อยนึง มะแขว้งนะคะ แล้วก็ลูกโดด กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ ว่าสิบ่กิน ว่าสิโจ๊ะโจ๊ะอะนะคะ แต่ยาก คิดยาก ตับตับตับ ซื้อมาเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอา เพราะว่าอยู่เฮือนก็กินผู้เดียว แขว้งขม ได้กินดุเด้อค่ะ มันอยู่ข้างทาง ยามกินป่นกินก้อยกินลาบก็เก็บมาเนาะ ก็เลยได้กินบ่อยนะคะ ดกดก ขมสมชื่อ มีผักอัน พลูคาว หรือว่าคาวตองเด้อจ้ะ เอามาซำหน่อยนึง กำลังแตกนะคะ ส่วนตัว คิดว่ากินได้อยู่แต่ว่าบ่ชอบ สมชื่อผักเนาะ คาวตอง คาวอยู่เด้ เป็นกลิ่นคาวๆนะคะ แล้วก็มีรสชาติออกเปรี้ยวๆเนาะ บ่ค่อยแซ่บสำหรับเจ้าของนะคะ คนอื่นอาจสิแซ่บเนาะ ยอดสไลด์ กินกับซุปหน่อไม้เนาะ แซ่บ เก็บหมากมันได้น้อยนึง เช้ามาตื่นสายก็จักสิกินข้าวกับหยัง ก็เลยลงเอยด้วยก้อยเนื้อ ค่ะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะ มาชวนพี่น้องกินข้าวนำกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปนะคะ